สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึง ผีตาโขน ผีตาโขนได้รับอิทธิพลมาจากมหาเวสสันดรชาดก ที่ว่าถึงพระเวสสันดรกับพระนางมัทรีเดินทางออกจากป่ากลับสู่เมือง เหล่าภูตผีและสัตว์ต่างๆ จึงพากันแฝงตนมากับพวกชาวบ้าน เพื่อมาส่งทั้งสอง จนถูกเรียกกันว่า ผีตามคน หรือเพี้ยนไปว่า ผีตาขน แล้วเพี้ยนไปจนเป็นผีตาโขน ผีตาโขน เป็นเทศกาลที่จัดขึ้นในจังหวัดเลย ซึ่งมักจัดมากกว่าสามวัน จะมีคนทรงที่คอยแนะให้จัดขึ้นช่วงไหน โดยแบ่งออกเป็น วันที่หนึ่ง ผีตาโขน วันที่สอง ประเพณีบุญบั้งไฟ และวันที่สาม งานบุญหลวง วันแรกจะมีพิธีเบิกพระอุปคุต วันที่สอง จะมีการจุดบั้งไฟ มีขบวนพาเหรด มีงานเต้นรำ วันที่สาม จะมีการฟังเทศน์ในขบวนแห่จะมีผีตาโขนสองแบบ หนึ่ง ผีตาโขนใหญ่ ทำหุ่นไม้ไผ่ขนาดใหญ่เป็นผี ใหญ่กว่าคนธรรมดาประมาณสองเท่า ตกแต่งให้รูปลักษณ์เป็นผี คนเล่นจะต้องไปอยู่ในหุ่น จะมีคนเฉพาะกลุ่มที่ได้รับอนุญาตจากผีหรือเจ้าของก่อน เท่านั้นที่จะได้ทำผีตาโขนใหญ่ ในขบวนจะมีเพียงแค่สองตัว ผีตาโขนหญิงกับชาย สอง ผีตาโขนเล็ก เป็นการแต่งตัวเป็นผีของเด็กวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ ผู้เข้าร่วมพิธีคนอื่นๆ ก็จะแต่งกายคล้ายผี ใส่หน้ากากขนาดใหญ่ ที่ทำจากกาบมะพร้าว สวมศีรษะด้วยกระติบข้าวเหนียว มีความเชื่ออีกว่า เพื่อให้พื้นดินเกิดความอุดมสมบูรณ์ และเพื่อบวงสรวงดวงวิญญาณบรรพบุรุษ จึงมีการละเล่นผีตาโขนขึ้นมา เมื่องานจบแล้ว สำหรับคนที่แต่งตัวเป็นผีตาโขน ต้องถอดเครื่องแต่งกายทั้งหมด ให้ออกไปแล้วทิ้งลงแม่น้ำหมัน ห้ามนำเข้าบ้านเด็ดขาด ถือเป็นการทิ้งความทุกข์ยาก และสิ่งเลวร้ายออกไป พอครั้งหน้าก็ค่อยทำมาเล่นกันใหม่สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดี